ต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mintlalita88 หรือช่อง Minecraft Infinity นะคะ วันนี้เราจะมาอ่านการ์ตูนเรื่องกระรอกน้อยเก่งกาจทุกอย่างเลยตอนที่ 16 แล้ว กำลังจะลอบฆ่าฉันอย่างนั้นเหรอ เอ๊ะ ทำไมเขาคิดอย่างนั้นนะ อะไรนะ ลอบฆ่า ฉันฆ่านาย ทำไม <laughs> เปล่า ลืมที่ฉันพูดไปเถอะ จริงสินะ เธอไม่มีเหตุผลที่จะต้องทำอย่างนั้น พอมีเรื่องแบบนั้นเกิดขึ้นเรื่อยๆ เลยทำให้รู้สึกตัวไวขึ้น อ๋อ เพราะทูบอริซัมนี่เอง ขอโทษทีนะ ฉันยังไม่ได้อธิบายสินะ เอาหญ้าพิษมาให้กิน ฉันเองก็คงเข้าใจผิดเหมือนกัน จากนี้ไปฉันจะบอกวิธีที่จะกินทูเบอริซัมทำให้อิ่มท้องอย่างปลอดภัย ด้วยสิ่งที่ถูกเรียกว่าเมล็ดแห่งปีศาจนี่เอง วิชาทำอาหารจากทูเบอริซัมโดยเบ็ตตี้ ก่อนอื่นก็หั่นทูเบอริซัมที่ล้างจนสะอาดแล้วให้พอดีคำ ห้ามทิ้งลำต้นเด็ดขาดนะคะ หลังจากห่อผลที่หั่นไว้ด้วยใบ ก็นำไปย่างให้สุกถึงข้างในอย่าให้ไหม้เกินไป ปิ้ง ทูเบอริซัมย่างเสร็จแล้ว เอาล่ะ ทีนี้ก็กินลำต้นนี้คู่กันเพื่อแก้พิษ ถ้ากินก่อนมื้ออาหาร แบบนี้เหรอ แบบนี้แต่ตกใจหมดเลย นี่ ในเมื่อเราทั้งคู่อิ่มท้องแล้ว ก็ไปเดินดูรอบๆกระท่อมดีไหม โอ้โห ทั้งหมดนี่คืออะไรกันนะ เหมือนเดิมเลยแฮะ ทั้งตัวเล็ก ว้าว และเซ่อซ่า โดยเฉพาะในตาดำสองข้างราวกับท้องฟ้ายามค่ำคืนที่เต็มไปด้วยความช่างสงสัย ไม่ต่างจากตอนนั้นเลย ตอนสบตากันเมื่อกี้ เราก็เกือบพูดออกไปแล้วว่าเราคือ เอ๊ะ มีอะไรเหรอเรดี้ ดูข้างนอกนั่นสิ ฝนหยุดแล้ว โชคดีจริงๆ น่าจะกลับไปได้ก่อนพระอาทิตย์ตกดิน คุณหนูเบ็ตตี้ คุณหนูอยู่ที่ไหนครับ เอ๊ะ เสียงนี้ คนจากปราสาทมาตามหาเรา ทางนี้ค่ะ ทางนี้ อะ จะลงจากเขาไปด้วยกัน น่าเสียดายที่เราต้องแยกกันตรงนี้ ขอให้สุขภาพแข็งแรงจนถึงวันที่เราได้เจอกันอีกครั้งนะ เรดี้ หมายความว่ายังไง เอ๊ะ คุณหนู คุณหนูเบ็ตตี้ ฉันอยู่นี่ค่ะ ทางนี้ เอ๊ะ คุณหนูเบ็ตตี้นี่นา คุณชายครับ เจอตัวคุณหนูแล้ว ขนหาง เป็นอะไรไหม บาดเจ็บตรงไหนหรือเปล่า ไม่ค่ะ ฉันปกติดีไม่ได้รับบาดเจ็บตรงไหนเลยค่ะ ชื่อเบ็ตตี้งั้นเหรอ ไม่เคยบอกฉันเลยนี่นา น่าน้อยใจแปลกๆแค่แต่เราก็ปกปิดตัวตนเหมือนกัน จะว่าไป เธอถูกเรียกว่าคุณหนูไม่ใช่เด็กรับใช้หรอกเหรอ ภาพที่เห็นตอนนั้นไม่เหมือนชนชั้นสูงเลยนี่นา งั้นโล่งอกไปทีเดี๋ยวพี่ชายที่อยู่ข้างๆนั่น เกือบโดนจับซะแล้วเรา เจ้าหมอนั่นลางสังหรณ์ดีจนน่ากลัวเลย ท่านพี่เป็นอะไรไปคะ ไม่มีอะไร คุณหนูที่ทางอัสลานดูแลอยู่ คงจำเป็นต้องสืบเรื่องนี้ดูซะแล้ว ปล่อยสัตว์ปีศาจนั่นไปเดี๋ยวนี้ ไม่ได้นะคะ ถ้างั้นก็ส่งมาก็เหมือนกันนี่ค่ะ ฉันจะกำจัดมันไม่ให้เหลือซากเลยเร็วเข้า ว้ายเพราะอย่างนี้เองเลยส่งให้ท่านพี่ไม่ได้ค่ะ ต้องมีเจ้าตัวนี้ฉันถึงจะรับฟังเรื่องราวจากกลุ่มดาวได้ค่ะ วันนี้วันเดียวก็มีคนจะฆ่าตัวนี้ทั้งสองคนแล้วนะ เฮ้ย คือเจ้าตัวนี้ไม่ได้มีอะไรเจตนาร้ายอะไรเลยนะคะ ฉันมีเหตุผลเพราะฉะนั้น เหตุผลอะไร ก็คือว่า อะทำไมภาพข้างหน้าถึงเป็นอย่างนั้น จู่ๆก็รู้สึก เวียนหัว คุณหนู ขนหางตั้งสติไว้ ขนหาง เอาล่ะทุกคน อยู่ๆเบ็ตตี้ก็เป็นลมอ่ะ น่าสงสัยชะมัดเลยจะเป็นเพราะเจ้ากระรอกหิมะหรือเปล่าหรือว่า กลุ่มดวงดาวกำลังจะปรากฏตัว เอาล่ะทุกคนไปดูตอนที่ 17 กันเลยดีกว่าค่ะ ไปเลย ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะ บ๊ายบาย